วิธีถอดใส่สปริงบูชแบบ 12 แฉก เบ้าบูชแบบไม่มีเขี้ยวรอยจิก ให้เนียบเหมือนมาจากโรงงาน สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง ในคลิปนี้พอดีได้มีพี่น้องขอมาให้ทำคลิปเกี่ยวกับการถอดใส่สปริงบูชแบบ 12 แฉก และเบ้าบูชไม่มีรอยเขี้ยวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่คือสปริงแบบ 12 แฉกนะฮะมันมีทั้งหมด มีสปริงมีหลายแบบนะมีทั้ง 7 แฉก 12 แฉก 6 แฉกนะฮะเห็นไหมครับขอบเบ้าบูชจะไม่มีรอยจิกเลยนะฮะ สปริงแบบนี้เขาจะล็อกกับขอบเบ้าบูชเลยนะฮะโดยไม่ต้องมีรอยจิกนะฮะตรงนี้ ทีนี้เพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูวิธีถอดกันเลยนะฮะ การถอดสปริงบูชเพื่อให้กลับมาใช้ได้อีกนะฮะเราต้องค่อยๆงัดขึ้นนะฮะ ตรงนี้มี 12 แฉกเราก็งัดเป็น 6 มุมนะฮะก็คืองัดแฉกเว้นแฉกนะฮะ งัด 6 มุมนะฮะงัดไปรอบๆนะฮะ ก็งัดแบบใจเย็นๆนะฮะมันจะออกเมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันออกตามธรรมชาติของมันนะฮะ ถ้าไปใจร้อนเนี่ย เผลอๆสปริงนี้ฉีกขาดแล้วก็จะกลับมาใช้ไม่ได้อีกเลยนะฮะ เนี่ยค่อยๆงัดไปนะฮะไม่ต้องเอาขึ้นพรวดพลาดทีเดียวนะฮะ ก็คืองัดแฉกเว้นแฉกนะฮะงัดรอยเดิมไปตลอดนะฮะ ซ้ำไปรอบๆเนี่ยนะฮะใจเย็นๆนะฮะทำงานด้วยความใจเย็นนะฮะ งัดรอยเดิมนะฮะแฉกเว้นแฉกไปเรื่อยนะฮะมันจะหลุดเมื่อไหร่ก็ปล่อยมันปล่อยตามธรรมชาตินะฮะ เราใช้บูชเป็นตัวค้ำนะฮะเป็นตัวรองนะฮะ เพราะบูชนี้มันเสียแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะออกเมื่อไหร่ก็ปล่อยมันนะฮะปล่อยไปตามธรรมชาตินะฮะ ใช้บูชเก่าเป็นตัวช่วยนะฮะ หลุดออกมาแล้วครับนะครับ สปริงบูชตัวนี้เราก็เก็บไว้ใช้ต่อนะฮะเพราะยังไม่เสียนะฮะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาบูชกับผ้าซับน้ำมันเก่าทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดเบ้าบูชเสียก่อนนะฮะ ใช้ผ้านี่แหละเช็ดพวก คราบต่างๆออกนะฮะให้สะอาดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็บูชลูกใหม่ใส่เข้าไปนะฮะบูชนี้เราต้องแช่น้ำมันไว้ตลอดนะฮะ เวลา ใส่เข้าไปแล้วมันสามารถใช้งานได้เลยนะฮะไม่ต้องไปรอให้ร้อนแล้วก็น้ำมันซึมเข้าไปในตัวบูชเนี่ยนะฮะถ้าเราแช่น้ำมันไว้อย่างนี้มันก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในตัวบูชนะฮะ เอาละครับนี่บูชลูกใหม่นะฮะ หลังจากนั้นก็ เอาผ้าซับน้ำมันตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะผ้าซับน้ำมันอันใหม่นะฮะ ก็กดลงนะฮะ ก็กดลงไปนะครับ กดลงพอได้ที่แล้วเราก็หยอดน้ำมันนะฮะ ผมใช้น้ำมันจักรนะฮะน้ำมันจักรนะฮะ ก็ความหนืดมันจะน้อยกว่าน้ำมันเครื่องนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำมันจักรนะฮะดีที่สุดนะฮะสำหรับพัดลมนะฮะ มี หลายๆท่านถามมาผมใช้น้ำมันอะไรนะฮะ ผมใช้น้ำมันจักรนะฮะ เอาละครับทีนี้สปริงบูชตัวเก่านะฮะ เราก็ต้องมาแต่งนิดนึงนะฮะ ตัวนี้เราจะใช้บล็อกเบอร์ 21 เป็นตัวช่วยนะฮะอันนี้เป็นชุดเครื่องมือสำหรับ ถอดใส่บูชนะฮะทั้งบูช แบบ มิตซู เนชั่นแนนอะไรพวกนี้นะครับผมจะเก็บไว้เป็นชุดแต่สำหรับบล็อกเบอร์ 21 นี้ใช้สำหรับบูชทั่วๆไปนะฮะ ตรงนี้เราแต่งยอดสปริงเสียหน่อยนะฮะก็ตอกลงไปเสียหน่อยหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นนะ เทคนิคของผมก็คือ นะฮะบีบนะฮะบีบรอยเดิมเมื่อกี้นะฮะ ให้มันงุ้มลงไปอีกนะฮะเมื่อกี้ที่เป็นรอยงัดเขี้ยวเว้นเขี้ยวเนี่ยฮะมันมีรอยอยู่แล้วนะตอนงัด แล้วก็ บีบให้ขอบมันงุ้มลงไปนะฮะซึ่งจะทำให้ ขอบวงกลมของสปริงตัวนี้ มันจะเล็กลงนะฮะเวลาเราวางไปในเบ้าบูชมันจะวางง่ายนะฮะแต่อย่าให้เล็กมากนะฮะอย่าให้เล็กจนหลวมนะฮะ แล้วก็เอาแบบพอดีพอดีคือวางลงไปก็ ต้องอาศัยการกดลงไปด้วยนะฮะอย่าไปวางปุ๊บลงไปเนี่ยใช้ไม่ได้นะฮะ เอาแค่พอดีพอดีนะฮะก็ทำประจำจะรู้ว่าขนาดไหนพอดีนะฮะ เห็นไหมฮะเราวางเข้าไปด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่เข้าเราต้องกดนะฮะตรงนี้ วางอีกด้านหนึ่งไม่ลงเราก็อาศัยกดนะฮะ กดลงไปให้มันเสมอเสมอ รอบๆเบ้าบูชเนี่ยนะฮะให้มันขอบสปริงเนี่ยมันเสมอกันโดยรอบของเบ้าบูชนะฮะ ถ้าไม่ลงเราอาศัยใช้ตอกลงไปนิดนึงก็ได้นะฮะ ไม่ลงแล้วก็ ใช้ตอกลงไปแบบนี้นะฮะใช้ ไขควงปากแบนเนี่ยนะฮะตอกลงไป ผมใช้ไขควงตัวเก่านะฮะตอกลงไปนะฮะ เอาละครับมันลงไปโดยรอบแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะว่ารูปร่างมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะต้องมีตัวช่วยอีกอันหนึ่งนะฮะ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยก็คือบล็อกเบอร์21ของเราเนี่ยนะฮะ ตอกลงไปแบบนี้ เห็นไหมครับตอกปุ๊บลงไปนะฮะยอดสปริงมันก็ ไปล็อกตัวบูทไว้นะฮะ ถ้าไม่แน่ใจเราก็ตอกซ้ำไปอีกทีนะฮะ ทีนี้แน่นแน่นอนนะฮะ ลองเช็คดูก็ได้นะฮะ ตอนนี้แน่นแล้วนะฮะแน่นปึ๊กเลยนะฮะ แต่เนื่องจาก ขอบสปริงยังไม่สวยงามนะฮะเราก็อาศัย ตัวไขควงปากแบนตัวนี้ตอกไล่นะฮะตอกไล่ ก็ตอกตรงรอยที่เราบีบเมื่อกี้นะฮะตอกไล่ไปเรื่อยนะฮะ เราตอกจากด้านในออกไปด้านนอกนะฮะ โดยตอกตามร่องรอบวงของขอบสปริงนะฮะ ตอกไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้ปลายสปริงเนี่ยนะฮะมันจะมาล็อกบูช แล้วก็ตัวขอบ ของสปริงเนี่ยมันก็จะไปอัดอยู่กับเบ้าบูชนะฮะซึ่งก็จะทำให้ล็อกตัวบูชไว้แน่นนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับก็เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะแน่นปึ๊กเลยนะฮะแล้วก็ตัวสปริงก็ดูสวยงามเหมือนมาจากโรงงานด้วยนะฮะ ที่จริงใช้บล็อกเบอร์21ตอกลงไปมันก็แน่นแล้วแต่เราใช้ไขควงตอกไล่รอบๆเพื่อแต่งอีกทีให้มันสวยงามนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับแน่นปึ๊กเลยนะฮะทีนี้นะฮะก็โอเคใช้ได้แล้วนะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เป็นฝั่งด้านหลังนะฮะ ฝั่งบูชหลังอันนี้ฝั่งบูชหน้าก็ทำวิธีเดียวกันนะฮะ ก็ทำวิธีเดียวกันนะเราก็งัดเอาตัวสปริงล็อกบูชออกนะฮะค่อยๆงัดใจเย็นๆไปเรื่อยนะฮะงัดแฉกเว้นแฉกไปรอบๆนะแล้วมันก็จะหลุดออกมาเองนะฮะโดยใช้ตัวบูชเนี่ยนะฮะเป็นตัวรองไว้นะเวลางัดนะฮะพอบูชมันเสียแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ใช้เป็นตัวรองงัด งัดใจเย็นๆจนกว่ามันจะหลุดออกมานะฮะ เอาครับเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเราก็เอาบูชและผ้าซับน้ำมันทิ้งไปทำความสะอาดเบ้าบูชทำเหมือนกันกับ บูชหลังเมื่อกี้ที่ทำให้ดูแบบเต็มๆนะฮะ ก็เช่นเดียวกันตัวสปริงเราก็มา บีบนะฮะ บีบตามรอยที่เรางัดเมื่อกี้นะฮะให้มันงุ้มลงนะฮะเพื่อให้ขอบวงกลมของสปริงมันเล็กลงแล้ววางเข้าไปในใบบูชได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะเอาละครับก็ตัดมาที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะ แล้วเราก็มาหยอดน้ำมันเพิ่มไปอีกนะฮะตอนนี้หยอดน้ำมันเพิ่มไปอีกหน่อยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ